ลุงสมลุงสมจะมาหับทางกับพี่ชายเนี่ย ทางไงนี่แม่ ลอยไปไกลๆลูก ลุงสมมาหับน้ำเหล้ากับยายฝ่ายได้ป่ะนี่ ทาง
อีพ่อมาไผยังไง
นั่นเราก็ว่าจังสั้นล่ะ
ยังไงอีพ่อมาไผ
มาผู้เดียว <laughs> เล่นน้ำได้ด้วย เอาเสียกไปแล้วก็ลอยเล่น พี่ไอจะมาหับซอยข่อยนะข่อยเอาขึ้นได้บ่ทางเมีย จะว่าคือบ่พี่ไอ้นั่นแม่แนวนางกบเรา เราอยากกับบักแทนพันบักแทนเป็นผู้ไปลอยอยู่ในพุ่น